เฮ้ยเห็นมีขนมจีนด้วยเหรอ เห็นมีคนกินขนมจีน อ่ะแล้วพี่มดเขาไม่ขายอ่ะ ทำไมรวยแล้ว เอามาดูเกมในครึ่งเวลาหลังครับโอ้โหวันนี้ทางด้านมิดฟิลด์ครับงานหนักจริงๆครับดูครับเกมไม่ค่อยประติดประต่อเลยครับ แม้ว่าเขาจะขาดตัวผู้เล่นจริงๆมันก็แค่คนเดียวครับแต่จริงๆระบบทีมยังอยู่แต่ตัวผู้เล่น ขาดทางนั้นเจไปเนี่ยโอ้โหเหมือนมีปัญหาเลยครับ ว้าลูกนี้เต็มข้อแบมบ้าโอ้โหเจ้าตัวเสียดายเลยครับ โอ้โหนี่ถ้าไม่ปัดนี่เรียบร้อยแน่นอนครับโอ้จะเสียบเสาแล้วชาติไม่จังหวะนี้ว่าติดยายังไวครับพยายามไปปัดได้ครับ ซาโนโกย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับโอ้ วันนี้ฝนเนี่ยลงเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวลงนะทำให้สภาพสนามเล่นยากครับเอ้าแล้วโอ้โหปัดไม่แล้วไปชนเสาไม่เข้าครับ โอ้โดนคุณยิงไกลนอกกรอบเขตโทษแล้วเน่งๆคราวนี้ยิงติดโอ้โหไม่ได้ครับสิงห์ขาวโอ้จะได้ประตูที่สี่ดูจวนเจียเหลือเกินครับเตะมุมอีกครั้งครับเล่นสั้น ซาโนโก ไอ้แล้วไปตั้งกันใหม่ครับแบมบ้า แบมบ้า ปาบอลยังได้อยู่ ให้ตรงกลางมาปาน ซาโนโก ชี้ไปทางขวาครับแบมบ้าอยู่ตรงนั้นครับมงจังหวะนี้ดูว่าทุ่มเทจริงครับแบบว่ามงก็ล้มไปเลยครับ เอาแล้วหลุดมาหน่อยซาโนโกปั่นโค้งเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ไปฉลับทางด้านทศครับโอ้ลูกนี้ผู้รักษาประตูโดนบังด้วยแล้วก็เรียบร้อยไปเลยครับ แม่ดูครับ เสร็จเลยครับแล้วดูเหมือนอาบัตนี่จะมาแล้วด้วยครับของสิงห์ขาวครับโอ้โหดูว่าบอลอยู่ด้านหลังประตูครับไม่รู้จะลงตอนไหนแต่ตอนนี้ทีมได้ประตูที่สี่ครับโอ้โห ครึ่งหลังนี่จากจะหาประตูตีไข่แตกครับมิดฟิลด์โดนประตูเพิ่มไปอีกครับโอ้โห น่าต้องบอกวันนี้สิงห์ขาว top form จริงๆครับโดยเฉพาะโอ้โหสองคนนี้ครับซาโนโก้กับแบมบ้าวันนี้โอ้โหเล่นเด่นเหลือเกินครับ แล้วสภาพสนามแบบนี้กับการขาดตัวผู้เล่นครับขาดเจดไปไม่มีตัวเชื่อมตรงกลางครับ แล้วตรงกลางดูเหมือนจะเป็นรองทางด้านสิงห์ขาวครับเจอแบมบ้ากับซาโนโก้ครับ เล่นงานอยู่สองสามคนครับเนี่ยมีโรเจอร์มาช่วยคนด้วยครับ บูธแปะมาทางซ้ายครับ แม่บูธวันนี้ลงมาเล่นเป็นตัวรับแล้วทำได้ดีด้วยครับ แบมบ้าโรเจอร์เนี่ยจังหวะ one touch เนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยครับ พี่จาไปทางซ้ายครับแซมไปต่อครับแซมหลุดมาแล้วเปิดหักข้อลูกนี้ไม่ผ่านซาโนโก้ ดักได้สวยแล้วก็จะสวนกลับครับชิปมาโล่งเลยครับปานลูกนี้พับหันหลังประตูแต่เข้าขวาแล้วยิงโอ้โหชาติได้แต่ใช้สายตาเซฟไปแล้วครับ โอ้ลูกนี้ดูครับ โอ้ชาตินี้ปฏิกิริยาต้องบอกว่าลูกนี้ถ้าตรงกรอบขึ้นมานี่หายแน่ครับโอ้มือไปไม่ทันแล้วครับใช้สายตาอย่างเดียวครับ โกคิกสาดยาวขึ้นมาที่จะมงตั้งแล้วลูกนี้จะไปเล่นต่อไม่ได้บูเตะทิ้งออกมาซามแอนดี้โอ้คืนไม่ค่อยดีครับซามยังได้อยู่ ตูครับเจอกับซานโนโก้ครับซาม ให้ชันแลบมาจังหวะสองยังได้ครับป้องตั้งกันใหม่มิดฟิลด์ กลับไปป้องโอ้โหแล้วให้บอลแรงครับแล้วจังหวะนี้จับบอลยาวครับโอ้ยไม่ได้ด้วยครับดูว่าแต่กลับมาอีกที ป้อง พี่จา เปิดให้แอนดี้แล้วมงโอ้โหลูกนี้หาบอลไม่เจอครับโอ้ดูครับ แอนดี้นี่โถมเข้าไปนี่ชนกับผู้รักษาประตูนิดนึงด้วยครับแต่ว่าจังหวะนี้ถือว่าถึงพร้อมๆกันครับ ถ้าโฉบตัดหน้าได้ถึงก่อนนิดนึงอาจจะเป็นประตูได้ครับลูกแบบนี้ บุตรเอาเล่นยากเลยบุตร อ่าแล้วไถไปลูกนี้ได้ฟ้าครับ บอลไม่ตรงจุดครับ สั้นๆมาสิงห์ขาวหนึ่งสอง หนึ่งสองออกมาทางซ้ายครับแบมบ้าปานตั้งกันใหม่ครับโอ้โหสิงห์ขาวตอนนี้ครองบอลนี่ดูดีกว่าครับวันนี้นะการให้บอลเท้าสู่เท้าแม่นครับ ผิดกับมิดฟิลด์ครับวันนี้ให้บอลเท้าสู่เท้าไม่ค่อยดีครับ ให้บอลไปแล้วเพื่อนเนี่ยเหมือนต้องแต่งต้องแก้ครับเล่นยากเลยหลอกหลายจังหวะครับ กว่าจะปฏิปต่อกันได้โอ้โหดูครับช้าไปเลยครับตอนนี้ จริงมิดฟิลด์เนี่ยเป็นการต่อเกมของพวกเขาทำได้ดีแล้วก็เร็วครับความแม่นยำมีครับ แต่วันนี้ดูครับ เจอกับสิงห์ขาวนี่โอ้โหเรียกว่าไม่ใช่งานง่ายอยู่แล้วครับโอ้แล้วเกมนี้ตามหลังสี่ประตู เรียกว่าอย่างน้อยๆครับต้องหาประตูตีไข่แตกให้เจอก่อนเลยครับอันดับแรก ตามฟ้าไปซ้ายสุดครับสิงห์ขาว ทางกันใหม่ครับ เอาเราไปให้เพื่อนเล่นยากครับซาโนโก้โอ้ยังแก้ได้ครับบุตรซาโนโก้ ให้ตรงกลางอ่ะโอ้โหแต่หลอกสวยครับโรเจอร์ แทงต่อแล้วลูกนี้สองคนไม่ถึงครับโอ้โหแบมบ้านี่พยายามจะไปบอกขึ้นมาปล่อยครับมา แบมบ้านี่หันหน้าให้เรียกว่าหันหน้าเข้าหาบอลครับ จังหวะเรียกว่าค่อนข้างจะได้เปรียบโอ้โหให้ลอดขามาสวยครับ ข้ามฟากออกมา แซมกระดกต่อทางซ้ายป้อง วันนี้มิดฟิลด์ต้องขยับกันเยอะกว่านี้ครับแม่ดูครับ ตัวผู้เล่นขยับกันน้อยแล้วกลายเป็นว่าแม่การต่อเกมมันไม่ค่อยมีช่องว่างครับ อ่าแล้วฟ้าจังหวะนี้ เกมผ่านมาห้านาทีเศษดูครับยังตามหลังสี่ประตูศูนย์ พี่จาเข้าขวาแล้วลองยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับบอลสุดท้ายชันแลบครับ ผู้รักษาประตู ก็ปัดไม่โดนครับแต่ว่าไปฉลับกองหลังซะก่อนครับเป็นคอร์เนอร์คิกของมิดฟิลด์ครับ เปิดยัดมาโอ้โหสามารถพยายาม เรียกว่าล้มตัวไปยิงลูกนี้ไม่ดีครับโอ้โหดูว่าเตะมือเองครับ บอลมันมาไม่ค่อยเป็นใจด้วยครับ แล้วยังมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าทางข้างสนาม น่าจะมีขยับแล้วครับมาแล้วครับตัวหลักอีกคนครับอาบัสครับน่าจะขยับมุดขึ้นไปครับถอดฟางออกครับแดนหน้าครับเอาวุธขึ้นมาเล่นตัวสูงเลยครับ แล้วก็เอาอาบัสลงมานี่เล่นหลังแน่ครับตามตำแหน่งครับแต่ไม่รู้ว่าเกมนี้จะเล่นยังไงครับ โหดูว่าใส่เลี้ยงด้วย นี่ครับอาบัสลงมาถ้าตามตำแหน่งอาบัสเล่นเป็นหลังแน่นอนครับ ตัวรับธรรมชาติครับอาบัส ลงมาก็ นี่ครับยืนหลังสองครับสำหรับสิงห์ขาว วุฒ พักได้แล้วจัตูครับวุฒเร็วครับ อ่าแต่จังหวะสุดท้ายแตะหลุดออกหลังไปเองครับ ให้มาทางขวาซามเปิดคืนไปทศ ทศพลิกจะเจอสองโอ้โหไปได้ครับทศซ้ายมีให้มาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหแอนดี้ โอ้ลูกนี้ทศนี่ไปสวยเลยครับโอ้จังหวะทะลุสองตรงกลางครับไหลมาถวายพานเลยครับไม่ต้องจับครับขอให้มันตรงกรอบซะหน่อยน่าจะมีลุ้นครับโอ้แต่จังหวะนี้ยิงหลุดออกนอกกรอบไปเองครับโอ้โหดูครับ ไม่ได้ครับทางด้านมิดฟิลด์ครับอย่างแรกที่พวกเขาต้องการคือประตูตีไข่แตกครับ ถ้าได้ประตูตีไข่แตกมาเกมน่าจะดูดีขึ้นแน่นอนครับ ดูครับทศนี่ตอนนี้ดันสูงเลยครับ ย้อนกลับมา ตั้งเงินใหม่ครับซานุโก แอนดี้อาเก็บได้ครับอ่าพิจาไปกระตุกเล่นยากครับแต่ตู้ว่าจะลุยสองไปได้ครับ ซ้ายไม่ยิงครับแบบว่ารอเพื่อนครับ ย้อนกลับมา ตั้งเงินใหม่ครับซานุโกตาลงไปสวยครับ ชี้ไปแล้วลูกนี้ไม่ถึง จังหวะสองแอนดี้แม่ดีดไม่ดีครับ ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ดึงหลบ อาบัส ซานุโกปล่อยไหลครับรถแทงทางขวาครับโรจะจับล่างครับโอ้โห ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ เอาแล้วช้าครับดูว่าทศเจอกับบ้าครับโอ้โหลงไปเฉยแล้วยิงซ้ายไม่ตรงขอบโอ้โหทศดูแล้วน่าไปเจอแบมบ้าแล้วยังจะล็อกครับโอ้ลูกนี้เกือบโดนครับให้ตรงกลางไม่ได้ครับนี่ครับโดนจะไปเองก็โดนฉกอีกครับ ชิปข้ามฟ้ามาสวยครับทศ เข้าในมาแซมถึงด้านขวาหรือเปล่าจังหวะนี้อดีเปิดได้แล้วเอ้าบอลชนแล้วเอ้าโอ้โหยิงอีกทีก็เรียบร้อยครับ โอ้โหจังหวะนี้ไม่ใช่ก็ไม่รู้จะไล่ยังไงแล้วครับสองสามคนครับดูครับอ่าตีแล้วไปยิงลูกนี้สองดาบเรียบร้อยเลยครับหนึ่งประตูต่อสี่ครับเอาเราไล่มา อย่างน้อยๆก็เป็นความหวังครับตอนนี้ยังมีลมหายใจอยู่ครับเวลาเหลือประมาณเก้านาทีเศษ หนึ่งประตูต่อสี่แล้วครับสำหรับมิดฟิลด์ครับโอ้เกมนี้พวกเขา อย่างน้อยๆต้องไม่แพ้ครับแต่ตามหลังสามประตูครับความห่าง ยังพอมีเวลาครับฟุตบอลนี่ยังไม่จบก็อย่าเพิ่งไปรับศพทหารครับ โอ้โหแล้วไปได้หรือเปล่าไม่ผ่านครับสองคน ยังดักกลับมาได้ไม่มีออกป้องไปไหลแล้วก็โอ้โหลูกนี้เตะขึ้นมายังขนาดเส้นด้วยแต่ว่าแม่บอลมันไต่ออกข้างไปก่อน ตูมสั้นๆครับย้อนกลับมาโอ้โหเกือบออกครับ โรเจอร์ อาบาส โอ้ให้บอลยกจังหวะนี้โอ้แบมบ้ามาช่วยยังได้ครับ สั้นๆมาแบมบ้า ซาโนโก้ ซาโนโก้ย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ หลบครับโรเจอร์ซาโนโก้ แบมบ้าโอ้โหหนึ่งสองไม่สวยเลยครับซาโนโก้หลุดมาแล้วให้มาเน่งๆมุดลงอีกทีหนึ่งแล้ว ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแม่จังหวะนี้ เล่นยากไปนิดนึงนะจังหวะไปแตะหลบออกมาเนี่ยมุมมันเหลือน้อยครับ เราจะเปลี่ยนตัวครับเอาแล้ว ทางสนามครับเปลี่ยนกำลังจะลงครับโอ้โหเหลือเวลาในสนามให้แก้ตัวประมาณแปดนาทีเศษครับโอ้เพิ่งจะมาในครึ่งหลังครับตอนนี้ต้องเร่งทำเกมเลยครับ ตามหลังอยู่ถึงเรียกว่าสี่ประตูต่อหนึ่งครับความห่างสามประตูครับ แต่เวลายังพอมีสำหรับพวกเขาถ้าต้องการจะกลับมาต้องประตูที่สองครับ ต้องได้ให้เร็วครับ เจ็บลูกเอาแล้วฟาวแน่ครับลูกนี้โหเตะเต็มขาเลยครับแม่ไม่โดนบอลครับ โอ้โหที่เดินกระโยกกระเจกเลยครับ จบจากเกมคู่นี้ครับในคู่ถัดไปจะเป็นเกมระหว่างเกียรติเพชรจะลงสนามเจอกับน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์ครับ เดี๋ยว คู่ต่อไปก็เตรียมตัวได้เลยครับตอนนี้เปลี่ยนเอาบอยลงมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับมิดฟิลด์ ไปได้แล้วพุทธน้องยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ นี่ครับจังหวะทุบหลบสองแล้วใส่เต็มๆแล้วเท้าขวาครับโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์เลยครับมาจังหวะนี้ยิงไปเต็มเรียกว่าเข้ามุมดิกเลยครับเสียสามเหลี่ยมแสกหน้าครับเรียบร้อยครับ โอ้โหตอนนี้ความห่างกลับมาอยู่ที่สี่ประตูครับห้าประตูต่อหนึ่ง โอ้โห ไปเล่นยากอีกครับผู้รักษาประตูพยายามจะไปดึงให้มันช้าครับเกือบเสียเหมือนกันครับมา โรเจอร์ อาบาสข้ามฟ้าไม่ดีแล้วครับเอ้าแล้วตบไม่ดีเหมือนกัน บาบ้าตูครับจี้เขาหาบาบ้า โอ้โหไหลง่ายเกินไปครับลูกนี้แล้วตูครับเจอเจ็ด โอ้โห บาบ้าไปทางซ้ายแล้วเปิดยัดเสาแรกมาโอ้โหปัดทิ้ง ยังถึงครับปั๊มบอล เจ็ด โอ้โหแล้วตูแล้วแบบบ้าโฉกมาอีกแล้วครับ ซาโนโกตั้งกันใหม่ แซมบ้าโอ้โหลองมาทางซ้ายครับ ปั๊มที่บอลยังได้อยู่ซาโนโกทางซ้ายครับแล้วชี้ไปมานี่กลับปั่นข้ามหัวเสาตู้เลยครับ โอ้จังหวะนี้นี่ยิงไม่ตรงต่อเองครับซาโนโก แต่แหลบนิดนึงยังได้ครับมิดฟิลด์ เปิดลึกมาลูกนี้โมงถึงก่อนครับอาวัส กระโดดมามุดเช็ดแล้วโอ้ยกระเด็นไปเลยครับมา ต้องระวังเลยครับมาจังหวะนี้ครับชัดเจนครับไม่ได้เล่นบอลครับมาจังหวะไปอัดเต็มเต็ม ผู้ตัดสินก็เตือนไปเลยครับจังหวะนี้ เอามาดูแล้วฟรีคิกบริเวณเกือบจะวงกลมกลางสนามเลยครับของสิงห์ขาวครับอยู่ที่บอลคราวนี้เป็นทางด้านโรเจอร์ครับกำแพงสองคน เล่นสั้นครับกาบ้าสายโอ้โหไหลไม่ค่อยดีแล้วลูกนี้ เออจังหวะไหลไหลไปข้างหน้าเยอะไปหน่อยครับ ตุ้มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ ให้ทางขวามาดูว่าทางขวามีอาบาสครับตามเติมขึ้นมายังสดอยู่อาบาสเพิ่งลงมาครับครึ่งหลัง ตอกส้นมาไม่ดีแล้วจะโดนสวนกลับครับ ดูครับโรเจอร์ไปดีเลย์นิดนึงบอยเอาจะล้มอยู่แล้วแล้วตูจังหวะนี้โอ้โหเตะแป้กครับแม่ตาสวนทิ้งมาเลยครับ เออเรียกว่าสองคนไปพัวพันที่บอลกับสิงห์ขาวเตะทิ้งเลยครับ โอ้ดูว่าตอนนี้ตามหลังอยู่หนึ่งประตูต่อห้าเลยครับทางด้านมิดฟิลด์ ฤดูกาลนี้แพ้ไม่กี่เกมเท่านั้นครับมิดฟิลด์ครับ ยิงตรงนี้ชันแลบจังหวะสองยิงอีกทีนึงชันแลบครับ พี่จ้า กลับมาตั้งกันใหม่ครับ ให้แล้วไปครับ จ้า ลูกนี้ม้วนหน้าม้วนหลังอยู่โดนเล่งเข้ามายังไปได้ครับ ชิปมาข้างหน้าลูกนี้ก็ลึกเกินไปแล้วไม่แม่นด้วยครับคู่ต่อไปยังไงเตรียมตัวได้เลยครับเกียรติเพชรกับน้องใหม่ครับ ยังไงมาถึงสนามแล้วเตรียมตัวเลยครับเวลาไม่คอยท่าครับตอนนี้ ต้องโอ้ฟ้าแล้วไปดังนิดนึงครับโรเจอร์ คิกคิกอันนี้ของทีมนะ อ่าดูว่าฟรีคิก เหลือประมาณสี่นาทีสุดท้ายนะสำหรับในครึ่งหลังก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ เปิดกัดมาไม่ผ่าน จังหวะสองยังได้อยู่ครับ มิดฟิลด์ ให้ขนานเส้นมาลูกนี้ทศเจ็ดแล้วไหลไม่ดีครับ จังหวะสุดท้ายนะเตะทิ้งไปเลยครับเจ็ด เอาจับบอลไม่ดีแบบว่าพี่จ้าโอ้โหวางเท้าดูนี้แม่ ไปโดนใต้บอลเยอะไปหน่อยครับหลุดออกหลังมาเองเลยครับ โกคิกเล่นสั้นครับซาโบ อาบัส เปิดลูกนี้ไม่ผ่านครับยังได้ไปลูกทุ่มทางด้านขวาครับ ไปได้ครับ ให้มาลูกนี้ดูครับโรเจอร์ไม่ถึงโอ้ทศมาเลยบอลไปนิดนึงครับจังหวะสองยังได้ครับวุฒ วุฒ ตามฟ้ามาโรเจอร์ แบมบ้าตูไขว้ส่งด้วยครับโรเจอร์ ย้อนกลับมาแบมบ้าอีกทีหนึ่งแต่อ้อมตัวมาได้แล้วยิงหรือเปล่าทางซ้ายดูครับโอ้โห ไปจดจดจ้องจ้องอยู่นั่นเลยมา ไปยิงก็ไม่ยิงจังหวะแรกจังหวะแรกถ้ายิงเลยเนี่ยมุมจะกว้างกว่าครับโอ้ดูว่าไปตัดสินใจ ไม่ค่อยดีครับลูกนี้มาจังหวะกระโดดหลบเนี่ยสวยแล้วครับโอ้โหเห็นตัวเข้ามาด้านหลังครับ โอ้แต่จังหวะแรกนี่หลอกไปด้วยเลยครับโอ้เหนือชั้นครับแล้วมาอีกแล้วแบบว่า ให้ทางซ้ายครับพุทธ แบมบ้าลูกนี้โดนเจแต่ทิ้งออกไปก่อน ยังได้เป็นลูกทุ่มครับเหลือประมาณสองนาทีเศษ ซานโก ให้ย้อนมาเราไม่ดีครับเจ เจอกับซานโกโอ้เปิดไม่ถึงเพื่อนอีกแล้วมา บาบ้า กระโดดข้ามขู่แล้วโหม่งเช็ดให้เพื่อนตรงกลางลูกนี้ถึงก่อนครับวุฒ ยังไงครับคืนมาแบมบ้าเน่งๆไหลครับโรเจอร์ ไหลทีนึงแบมบ้าไม่ยิงโอ้โหไม่ลีลาเยอะครับมาสิงห์ขาวไม่ยอมยิงทั้งสองคนครับทั้งโรเจอร์ทั้งแบมบ้าโอ้โหไม่ได้ไปเลยครับประตูนี้โอ้โห นี่ครับมาจังหวะไปเล่นท่าเยอะไปหน่อยแล้วโดนชนลูกนี้เปล่าครับ โอ้โหดูว่ามิดฟิลด์ตอนนี้จะขอเปลี่ยนตัวหรือเปล่าครับแอนดี้ครับ เปลี่ยนกองหลังเอาตัวลุกลงแต่จะเล่นตรงไหนครับ ต้องขยับคนอื่นมาเล่นเป็นตัวรับแทนครับเพราะว่าแอนดี้เล่นตัวลุกครับ แล้วฟรีคิกเหลือประมาณนาทีเศษๆครับ เจจะเปิดเข้าไปลุ้นในกรอบครับ ชิปมาลูกนี้บอยหันมาแล้วเจอบอลโอ้โหเตะไม่ดีครับลูกสุดท้าย ทำหลุดออกข้างไปเองเลยครับเป็นเรียกว่าโกลคิกขึ้นมาครับ ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นในคู่ถัดไปยังไงเตรียมตัวได้เลยครับเกมระหว่างเกียรติเพชรกับน้องใหม่ครับมงทิ้งออกมาจังหวะสอง เจ็ดแอนดี้ยิงเองก็ไม่ตรงกรอบโอ้โหลูกนี้น้ำหนักได้ครับทิศทางยังไม่มี อยู่ในช่วงนาทีสุดท้ายแล้วครับทดเวลาบาดเจ็บแค่หนึ่งนาทีครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง หอยตรงกลางมาสวยเลยครับ ขอสั้นๆออกมาแบบบ้า บุตยืนประคองอยู่จ่ายไม่ได้ต้องย้อนกลับมาครับเราข้ามฟ้ามาทางขวา เอาเป็นบัมบ้าครับอยู่ทางด้านซ้ายนู่นแล้วโอ้โหให้ตัดไม่ดีครับลูกนี้โดนสวนครับเจ็ด ย้อนออกมาทางซ้ายครับป้อง เจ็ด แอนดี้ กระโดดมาไม่ดีครับข้างหน้าไม่มีเพื่อนครับ อ๋อแล้วจังหวะสองไปแย่งกันเองครับโอ้โหมิดฟิลด์ยังได้อยู่เจ็ด ป้อง ซ้ายมาลองยิงเลยนะลูกนี้ไม่ตรงกรอบตอนนี้เวลาจริงหมดแล้วอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้โหแล้วหลุดมาสองต่อหนึ่งไหลแล้วลูกนี้ยิงเรียบร้อยเลยครับซาโนโก้ โอ้โหนี่ครับฟุตครับเห็นเพื่อนเนี่ยวิ่งเรียกว่าแลบอยู่ตรงทางด้านซ้ายนี่โล่งๆเลยครับไหลมาครับตำแหน่งดีกว่าครับซาโนโก้ ยิงลูกนี้ไม่เหลือครับโอ้โหดูครับ เกมนี้อาจจะเป็นอีกหนึ่งเกมครับสำหรับมิดฟิลด์ครับที่โดนประตูเรียกว่าโอ้โหตอนนี้ความห่างถึงห้าประตูครับหกประตูต่อหนึ่งครับโอ้ฝันร้ายแน่นอนครับคืนนี้แล้วก็หมดเวลาไปก่อนครับโอ้โห ไม่เกือบได้ด้วยประตูสองเมื่อสักครู่ครับ ลอดขาไปแล้วชนเสาอีกครับโอ้โห หมดเวลาไปก่อนครับยังไงเชิญเพื่อนทั้งสองทีมกลางสนามเลยครับ โอ้มิดฟิลด์กับสิงห์ขาววันนี้สู้กันได้สุดมันครับยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับแต่ว่าเป็นสิงห์ขาวทำได้ดีกว่าเอาชนะไปตอนนี้แต้มในโอ้อันดับตารางคะแนนเริ่มจะโอ้โหสิงห์ขาวครับตอนนี้เก็บสามคะแนน